โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเฮโน่ใน rank หนึ่งร้อยแปดสิบหก ดาวนะครับผมแต่ตอนนี้ผมงงฮีโร่ว่ะมันจะเอาฮีโร่ไปไหนกันแน่ครับเนี่ย hayate offlane เหรอเอาไปกดฟอร์เรนเหรอก็ไม่มีฟอร์เรนนี่ก็สำหรับ skin นี้นะครับผมเอามาพร้อมกับ Dolia เป็น skin คู่กันเลยนะครับก็คือ skin เฮโน่ล่าสุดกับ skin Dolia ล่าสุดเลยนะครับถ้าถามว่าซื้อหรือสุ่มอันไหนคุ้มกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับและสำหรับใครที่อยากดูผมสุ่ม skin นะครับผมอันนี้เป็น skin Dolia นะครับกล่องเก้าคูปองนะครับผมอัตรา drop rate อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับ skin นี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับผมผมจะเปิดทีละสิบกล่องนะครับเท่ากับว่าถ้าเราเปิดหกครั้งไม่ได้เนี่ยก็คือเกลือนั่นเองนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วมาลุยกันเลยดีกว่านะครับสิบกล่องแรกครับผม อันนี้เป็น Dolia นะฮะเรียบร้อยครับผมสิบกล่องครั้งที่สองครับ อุ้ยได้ปุ่มกดมาอันนี้อะไรครับเนี่ยน้ำหอม item นี้ใช้แลกรับน้ำหอม Dolia ได้มันคืออะไรกันนะครั้งที่สามครับผม skin Dolia ยังไม่ออกนะฮะครั้งที่สี่ครับ และครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านะครับผมอันนี้ก็เกินงบสี่ร้อยเก้าสิบคูปองนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้ห้าร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมก็สำหรับ skin Dolia นะครับผมสำหรับผมนะครับซื้อเอาคุ้มกว่านะฮะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองแล้วมาต่อกันที่ skin เฮโน่กันต่อนะครับผมอัตรา drop rate อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skin นะครับซึ่ง skin นี้ราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็จะกด skin นี้สี่ครั้งนะครับถ้าสมมติว่าสี่ครั้งไม่ได้เนี่ยก็คือเราเกลือนั่นเองนะครับแต่พร้อมแล้วลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมสิบครั้งครั้งแรกนะครับผมสิบกล่องของเราเรียบร้อยครับ เฮโน่ครั้งที่สอง เฮโน่ครั้งที่สามได้น้ำหอมมาเฮโน่ครั้งที่สี่ ห้าได้นะครับผมสามร้อยหกสิบคูปองนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเอาก็คุ้มกว่าอยู่ดีนะครับผมในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะก็สรุปแล้วนะครับผมสำหรับ skin เฮโน่และโกโดเลียนะครับซื้อเอาคุ้มกว่านะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมว่าสุ่มกันไปกี่คูปองนะครับอิงบีบอสศูนย์ศูนย์หนึ่ง What เจอบีบอสอะไรอะไวโอฮิล hayate stun พื้นคิกซี่ฮิลอาริสเซกมอนฮะสูตรไหนวะเนี่ยคือตอนแรกครับผมจะมาไกด์ให้ทุกคนนะว่าแบบว่าเอาเฮโน่ไปเลนไหนถึงจะเก่งคือเฮโน่มันสามารถเล่นได้ทั้งห้าตำแหน่งเลยครับว่าจะเป็น carry ป่า off กลาง sup ก็เล่นได้นะครับน้องเต่าก็ไปเล่นมาแล้วแต่เกมนี้ผมอ่านไม่ออกไงว่าผมต้องเอาเฮโน่ไปเล่นไหนนะครับมัน draft แปลกๆแล้วก็เอา spell มากันแปลกๆด้วยผมก็งงวิธีการเล่นของเขาวะอันนี้ก็ร้อยแปดสิบหกดาวเลยนะไม่ออกของด้วยวะ อย่าบอกนะว่ากูเจอโยก เจอโยกใช่ไหมเนี่ยว่าใช่แม่งใช่แน่เลยไม่ซื้อของไม่ออกบ้านเพราะผมเจอโยกดาวอ่ะทุกคนอ่าอย่างนี้นะครับ
Before the library closes
จี เอ็ม นะครับผมหลักฐานเต็มคาตานะครับฝากด้วยนะครับกี่ดาวกันครับเนี่ยโอ้โหโยกกันเวลานี้เหรอนี่ผมกดแรงตอนประมาณแบบบ่ายโมงนะครับทุกคนเวลาทำการเหรอวะมันใช้โปรโปรอะไรอ่ะ
On the third row of bookshelves,
ทำไมมันดูแหลกๆวะ ว่าผมแหลกๆนะเนี่ย
the fourth column hides an unknown code.
เออว่ะผมแหลกจริงด้วย ดูดิดูคลิปบ้าๆป่ะทุกคนดูดิ ดูดิดูดิดูคลิปผมดิมันคือโปรสติกเกอร์เหรอมันคืออะไรอ่ะ
Continuation of
อันนี้คือผมกำลังจะหลุดใช่ไหมอันนี้คือสูตรในการโยกดาวเหรอวะก็คือจะทำให้ผมหลุดให้ได้ใช่ไหมแล้วถ้าผมใช้สิบหก Pro Max แบบนี้ผมจะหลุดไหมวะค้างใช่ไหมเอาดิคือไอ้พวกโยกดาวนะผมว่านะมันน่าจะทำแบบ win rate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วสมมติว่าโทรศัพท์ผมแรงพอจนแบบผมสามารถจบบ้านได้นะเท่ากับว่ามันโดน ไอ ดี มันจะกลายเป็น win rate ตกเลยอ่ะดิกูสู้ไอ้สัตว์ถ้ากูไม่หลุดมึงก็โดน win rate ลดอะแค่นั้นแหละแต่ถ้ากูหลุดก็ฝากด้วยนะครับ จี เอ็ม มาดิ เออเดินไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมเน็ตบ้านผมไม่เคยกากนะครับ
Before the library closing
อันนี้โดนโปรนะฮะ โดนโยกไม่พอโดนโปรด้วยนะครับนี่นี่รายชื่อนะครับ จี เอ็ม ฝากด้วยนะครับผมเอาให้ชนะ โทรศัพท์พี่แรง win rate มันลงแน่ มาดิศาสตร์กูสู้นะก็จะตีไม่ได้เลยว่ะทุกคน โหแต่แต่มันตียากมากครับแต่ผมว่าถ้าหลังสี่นาทีไปผมว่าจบได้นะเว้ยเออแต่มันเล่นเล่นยากแต่มันไม่เล่นนะฝั่งนู้นนะมันแบบพยายามแบบใช้โปรใส่เราอยู่แต่ผมว่าผมชนะได้ว่ะเอาจริงนะคือโทรศัพท์ผมแรงไงคือถ้าโทรศัพท์ผมไม่แรงนะผมอาจจะหลุดไปแล้วครับผมแต่ผมต้องไม่จบก่อนสี่นาทีปะไม่งั้นเดี๋ยวว่ามันจะไม่บันทึกสกอร์นะครับจะกลายเป็นแบบว่าเป็นตาฟรีอะแต่เอาชัวร์ก็ห้านาทีเลย เราไม่รีบจบครับ แต่มันจะลื่นแล้วนะ อ้าวปิดโปรแล้วเหรอเพื่อนรอห้านาที กูจะทำให้พวกมึงไปปั๊มไอดีใหม่กันให้หมดเลยสัตว์ไอพวกใช้โปรไอพวกเอาเปรียบผู้เล่นไอพวกปั๊มไอดีขาย เอาจริงนะถ้ามันใช้โปรได้ผมว่าเขาน่าจะอ่านแชทฝั่งเราได้เว้ย อาจจะรู้แผนเราเพราะฉะนั้นเราแบบต้องไม่พูดต้องไม่พิมพ์อะไรครับก็ถ้าพวกโยกดาวพวกนี้นะครับมันจะแบบว่าใช้แบบ ทำไอดีแบบ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออแล้วมันก็จะเอาไปขายนะครับถ้าสมมุติว่ามันทำอ่ะตีเนี้ย แล้วมันเจอผมเลยตอนเนี้ยคือมันซวยเลยนะเออคือมันต้องไปทำใหม่อ่ะไอดี win ร้อยอ่ะพวกนี้น่าจะแบบเผลอๆสองร้อยดาวกันด้วยนะครับตอนแรกมันเปิดกลางๆใช่ ตอนหลังมันเปิดเต็ม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลสรุปของคลิปนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเอาจริงๆนะทุกคนผมอ่ะก่อนที่จะมาเจอห้องเนี้ยผมเจอปัดห้องอ่ะประมาณยี่สิบรอบนะครับที่ว่าเวลาทำการในการโยกดาวคือวันนี้ช่วงเวลาเที่ยงนะครับถ้ากดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่จะเจอที่โยกดาวแถมใช้โปรด้วยถ้าเปิดสุดแล้วขยับไม่ได้ไม่ทันแล้วน้องต่อให้เปิดสุดไม่สุดมันก็จบแล้วน้องที่จะบอกให้ โอ้โหดูดิครับคือแบบไม่ขยับเลยนะยืนบอกกันหมดอ่ะยี่ไฮโน่ผมก็ปาหวานเจี๊ยบดิขอไม่ใกล้คิวสักทีนึงแล้วกันนะบันทึกสกอร์ ขอเก็บไม่ใกล้คิวหน่อยนะเพื่อน โอปาไม่เข้าอ่ะ เข้าไหมเนี่ย โอ้ โอ้โหปาไม่เข้า ไม่ไหว damage ไม่พอ กด skill สวยนะครับ มาดิ มาดิเออลากมันออกมา ขว้างมันเข้าไป damage มันไม่พอขว้างมันให้หมดไอ้พวกใช้โปร ไอ้พวกเอาเปรียบผู้เล่น ไอ้พวกโยกดาว มา ก็ทำระบบเกมเสีย คนอื่นเขาขยันดันแรง เล่นแบบซื่อสัตย์ เล่นแบบใช้ฝีมือ พวกมึงทำอะไรกัน ฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเริ่มแหลกครับเริ่มแหลกเริ่มแหลกเริ่มแหลกโอเค เดี๋ยวดูดิว่าสรุปผลออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับการเจอตี้โยกดาวแถมใช้โปรด้วยผมรู้สึกว่าเขาเปิดโปรตอนสุดท้ายนะ ตอนก่อนจบบ้านนะครับมันจะมีจังหวะกระตุกนิดหนึ่งผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเหมือนกันก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆต้องโดน เอ เอฟ เค ทั้งทีมนะจริงๆอ่ะ โหเป็นดาวหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดที่แบบไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจเลยนะครับ เนี่ยผมโหสองร้อยสี่สิบเจ็ดดาวครับมี diamond มี bronze มี silver นะครับแล้วก็มีบรอนซ์นะครับผมคือเอาตัวเดียวดึงเลยครับผมตัวบนสุดสองร้อยสี่สิบเจ็ดดาวผมหนึ่งร้อยแปดสิบดาวผมกดเจอไหนเช็ค win rate ดิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ใช่ตี้แบบว่าปั๊มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืมสิบสี่เปอร์ โอเคก็ฝากเจมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิว skin ดีๆอีกรอบหนึ่งกันดีกว่าเอาละครับในเมื่อเราหาห้องนานเกินไปนะครับทุกคนผมเนี่ยจริงๆผมอัดคลิปแต่สิบเอ็ดโมงนะแต่ว่าตอนนี้คือมันบ่ายโมงแล้วนะครับผมผมยังไม่ได้เล่นเฮโน่ดีๆเลยผมก็เลยไปท้าดวลตี้พี่ เจ โอ พี ครับเพราะผมเห็นพี่เจ stream อยู่นะครับผม
หาห้องมันเจอยากอะตีกันเองแล้วกันเออเนี่ยถ้าเจอเจอกันเองก็ดีนะจะได้แบบ <laughs> จะได้เจอห้องไอ้เหี้ย
ไม่งั้นมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นลุยกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมมาขอพี่เจไปแล้วนะครับผมว่าผมอ่ะขอเล่นเฮโน่นะแต่จริงๆผมไม่ได้ขอโดเรียแล้วทุกคนก็หวังว่าพี่เขาจะใจดีเอาโดเรียให้ผมด้วยนี่เราเป็น first pick ด้วยนะครับเนี่ยเราก็เปิดเฮโน่ก่อนเลยแล้วกันนะงั้นอ่ะแวนแวนไป จากจะกด rank ธรรมดากลายเป็นเล่นจริงจังเฉยนะครับโหมดทัวร์นาเมนต์ก็มาตีพี่เจก็ร้อยดาวทั้งตีเลยนะในเมื่อเราไปท้าพี่ เจ โอ พี นะครับตามมารยาทครับผม first pick เฮโน่เลยขอโดเรียหน่อยได้ไหมพี่เจ อย่าตัดกันเลย นะเอาตัวโกงสองตัวไปเลยพี่ให้เลยเออไปเลยครับโตโร่ไม่มีโดเรียแล้ว โอเค Elandorr โตโร่จัดไป ได้โดเรียครับผมอย่างเงี้ยโอ้แล้วตัวเขาโหดนะ top tier meta rank S นะครับไหวปะเนี่ยกูโอ้แต่เพลงเพราะมากนะครับ skin นี้ เฮ้ยหยิบโกเวล่ามาเจอเฮโน่งั้นเหรอคุณจะหมิ่นผมเกินไปแล้วนะ เจ โอ พี Elandorr มาแล้วครับผมคนหนึ่งเพรสติกคนหนึ่ง Ultimate โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ฮีโร่แบบ เจ เอส หมดเลยนะครับเนี่ยเอ้ยดีแลกไม่น่า S ป่ะอยู่ที่คนเลยครับตัวนี้มาครับถึงเวลารีวิว skin เฮโน่แบบดีๆกันแล้วนะครับผมตรงกลางเป็น ดี แร็ก โซโร่คาเฟนี่นะครับรองเท้าคูดาวไปก่อนเลยโอ้โหแม่งผ้าคลุมสวยมากโอ้โหเดินคู่กันนี่แบบอย่างเปล่งปลั่งเลยนะครับผมปาไปก่อนดอกแรกสอนคมคม สอนเวทสีขาวโอ้โหโตโร่โดดช้าเอาไปก่อนเลยหนึ่งดอกครับผม skin สวยมาก effect warp มีไหมไม่มีนะครับ โอ้โหแต่โอ้โหดูเรียมันกว้างไปปะวะโหเอฟเฟกต์มันโคตรเวอร์ ไปอัพอะไรมาน้องอ่าโอเคปาบอลแบบนี้นายโดน stack เต็มๆไปก่อนเลยครับพี่รัม แล้วผมตาม ผม คว้างไปอีกหนึ่งทีมาดิคู่หูคู่หูคู่รักไงคู่หูคู่รักคว้างไปหนึ่งดอกโป๊ะเข้าไปโอ้โหสอนสีทองพี่เจอยู่นี่เหมือนจะตีบูชาหรือเปล่าไปน้องเยอะไปน้องเข้าเข้าไปลึกไปหรือเปล่า คว้างไปอีกหนึ่งทีครับผมน่าจะโดน first blood หรือเปล่าครับนี่ยังครับผมเอาไปอีกหนึ่งดอกครับผม พี่เจพี่เจครึ่งหลอดพี่เจครึ่งหลอดเดินตรงนี้เอาไปอีกหนึ่งหลอดละกันนะครับเจ็บมากสามตัวบิงออกหนึ่งทีขว้างไปหนึ่งครั้งเจ็บเหมือนกันนะครับนี่พี่เจน่าจะตีตัวนี้ต่อแล้วผมเข้าไปปวดแล้วผมเข้าไปขว้างพี่เจหนึ่งทีโดนไปแล้วครึ่งหลอดตรงนี้มี florentino ผมลาดเลสได้นี่ สยองเลยนะอ้าวสวัสดีครับฟอร์เรนยังไงดีล่ะครับไม่ flicker อาจจะตายหรือเปล่าครับผมแล้วขว้างไปหนึ่งดอกช็อตนี้โอ้โหมีรีโคพลัส โอเค wave กลางมาอาจจะต้องถอยแล้วครับช็อตนี้ซ้ายตรงนี้ดำไปแล้วหนึ่งทีแล้วเบ่งไปหนึ่งครั้งเขายังไม่สี่ตรงนี้มี first blood ได้เลยนะมันจะกลางโล่หรือเปล่าแล้ว dash ไปคว้างไปโบรไม่ตายครับผมแต่ตรงนี้น่าจะได้ก่อนแล้ว แต่ผมอยากเสี่ยง อันแน่เอาดิพี่เจขว้างนะมาดิอยากได้ก่อนละเซ่ อ๋อมาดิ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 โอเคครับผมเอโนตัวนี้ผงาดง้ำค้ำโลกว่ะ ดีแลกฟิกไปแล้วครับผม ผมวางเงาไว้ละ ตรงนี้ผมไล่ขว้างเลย ผมเล่นสูงอย่างน้อยแบบต้องไม่ได้ wave อ่ะเออ แล้วย้อนกลับเลยฮึบโอเคช็อตนี้คุ้มจัดเอาจริงผมอยากแอบคาดหวังเห็น ulti ตอนเลเวลสิบห้าคู่เหมือนกันนะครับไอ ulti หยุดเวลาอยากรู้ว่า effect skin นี่มันแบบจะขนาดไหนอะแต่แบบ ส่วนใหญ่อาจจะจบก่อนหรือเปล่านะเวลาเล่นนะครับจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ด้วยเอาจริงๆนะ เฮ้ยมันจะโดนอะไรวะ ยังครับผมยังเจตีคลิปตัวนี้ผมช่วยครับพี่เจโอ้โหไม่ปัดกระสุนกูด้วยสุดยอดแต่เขาน่าจะอยากได้ dark นะครับเพราะฉะนั้นผมโซนตรงนี้เลยครับผม ต้องหลอดแล้วนะดีแรกอะ คว้างอีกครับผม combo คู่รัก Love you forever เอาไปอีกหนึ่งดอกครับผมพี่เจยังไม่กล้าเอามังกรนะผมเพราะว่าเฮโนโซนโหดมาก ตรงนี้น่าจะโดน คว้างก่อนแล้วกันหนึ่งดอกโอเค มันจะวิ่งยาว ตอนนี้มีฟอร์เรนผมคว้างไปโอ้โหปัดหมด ปัดหมดแบบนี้ก็สลดดีครับ ตัวเรียกูเนี่ยสลดละชิบหายแล้ววัยรุ่น คว้างครับผมเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บข้างล่างตัวเดียวครับเล่นได้เล่นน้องแบบนี้ต้องมีคนตาย แบบนี้ต้องมีคนตายบอกเลย หนึ่งดอกเรียบร้อยได้ assist ครับผมฟิกไปก็ไม่รอดหรอกครับเรียบร้อยครับ มาล่างเลยครับเออเฮโน่ถ้ามันได้โซนอะดงดงดักดักเนี่ยเปิดยากมากนะครับ คว้างครับเจ็บเจ็บเจ็บตามตามคว้างย้อนเวลาเอา damage ปักสามร้อยเจ็ดสิบโอ้ย้อนอีกรอบโหย้อนขนาดนี้ ผมก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับพี่คาเฟ่เจ็บมากครับผม คว้างครับโบ๊ะครึ่งหลอดเฮ้ยพี่เจมา แต่น่าจะไหวนะ คู่เราโหดจัด โอ้โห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 วิกวิกโอ้โหวิกไม่ทันพี่เจเก็บกูไปแล้วดูท่านอนของเขาสิครับมีแสงประเกียบประกายด้วยเฮ้ยพี่เจรวยอยู่คนเดียวเลยด้วยว่ะคิวคิวเราคนเดียวทั้งทีมเลยโอ้ยน่าอายว่ะตายคนเดียวทั้งทีมเฮ้ยเดี๋ยวผมย้อนป้อมประตูข้ามให้เขาไหมครับโอ้โหข้างล่างเหมือนจะไหวโอ้โหแม่งเล่นสองสามแม่งเหมือนจะไหวด้วยโอ้ยงี้โนผลงานว่ะพี่เจผมว่าผลงานว่ะพี่โอ้โหปัดกระสุนกูอีก เรียบร้อยพี่เจยำกระหม่อม กว้างพี่เจ ผมมีผลงานตอนนี้มีฟอร์เรน โซนกูโซน กูโซนกูตามหาพี่เจกูวิ่งหาสวัสดีครับพี่ชายผม เฮ้ยพี่เจพี่เจ รอผมด้วยพี่โอ้โห ไปรอผมเลยผมคว้างตรงนี้เลยละกัน อาวีมันต้องเป็นประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวสนุกไว้ก่อนแล้วตอนเนี้ยไม่มีผลงานเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเรียกกูหลับปะเนี่ย โอเคโอเคโอเคยังยังยัง วางเงาไว้ครับเดี๋ยวฟอร์เรนแปะ มาเด โอ้โหพี่เจกูไปอุ้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ยที่มาได้ไงอะ เอากระจาย ไปอีกรอบเอา มัน กว้างอืม stack มาปัญหาเกิด stack ตะเลิด ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แดดไปขว้างต่อ โอ้โหมาดิ มาดิ มาดิเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด เอาไปอีกหนึ่งดอกไฮดิงดิ่งดอยโฮ ดิงดิงดิงดอยโฮ ขว้างหมดไม่สนใจ ขอทำผลงานบ้าง สกอร์ศูนย์ ขว้าง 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 combo หน่อยเว้ย Dolia ขว้างอยู่ และขว้างอีกพี่เจปัดออกผมย้อนกลับเลยละกันเอาเลือดหน่อยโอ้โหแล้วเขา reset ให้ไปกันต่อเลยเพื่อนอย่างนี้ไม่หมดแล้ววันเนี้ยทั้งวันน่ะ ขว้าง ขว้าง โอ้พี่เจเอาหนักพี่เจเอาหนักขว้างอีกครับ จุ่มจุ่มมีจิ้มจุ่มมีจิ้มจุ่มมีบูด้วยโอเคไปเลยเพื่อน บูก้อนนี้ขอเลยได้ไหมเฮ้ยต้องให้เซฟิตว่ะ โหกลางโล่เลยเหรอพี่ชาย ย้อนเลย ฮึบ โหจีด ผมขว้างอีก ผมโอ้โน มาแล้วฟอเรนลีอามาโอ้โหหมดตี้พี่จ๋า โอ้โหเซฟิตมาหลัง ผมขว้างอยู่ครับ ผมขว้างอีกมีแปะไหม มีแปะหรือเปล่า ถอยอะไรล่ะไปดิ ลุยดิ ย้อนเลย ฮึบกลับมาครึ่งหลอด เราไปต่อไฮดิงดิงโอ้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  โอ้ยคิวแรกผมมาแล้วว่ะนี่สุดผมก็มีผลงานกับคนอื่นเขาบ้างนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราไม่มีสกอร์เลยแต่เฮโนเป็นตัวคิวยากนะตัวมันแบบตัวโป๊กไงตัวทำ damage อะ ตัวป่วนนะฮะ โอ้โหปัดออกด้วย สามตัว ผมเล่นคนเดียวได้ครับผมเมียนตีอยู่ชิวๆย้อนเวลา ขว้างไปต่อขว้างต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เจปัดผมย้อนกลับ แวบ มีเรียนตีอีกรอบ เฮ้ย late game ทีมเขาโหดเนี่ยทำไปเล่นไป แต่สจวตน่าจะเก็บหมดนะครับ เอาไปอีกหนึ่งดอก เกมนี้มีผลงานแต่มี damage เหรอวะ นี่แน่โอ้โหมันปาตัวโล่ไม่เข้าเลยวะเนี่ยอืมมาอีกตัวหลังเจ็บได้อืมเข้ามาไม่ได้หรอกครับผมรอเล่นครับ โอ้โหมันเอาแรงมันเอาแรงมันเอาตายมันเอาตายฟิกตบสวยครับเพื่อนอันนั้นกลางโล่แล้ว ย้อนเลยละกันเอาชัวร์ ชิบหายฟอร์เรนมา ได้อยู่ได้อยู่ ฉีดโอ้โหได้ก็แย่แล้วแม่งหายเลยเพื่อนกู ตอนนี้ต้องถอยแล้วว่ะเหมือนจะมีโดเรียโดนฉีดตายนะครับดูท่านอนของเขาดีครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโดเรียทั้งเฮโน่มันก็มีเอฟเฟกต์ประกงประกายระยิบระยับว่ะ จริงทีมเรามันค่อนข้าง ดี พี เอส ว่ะรอ react ตอน ulti หยุดเวลาละยากว่ะพี่ ยากว่ะพี่ เก็บเวลไว้เก็บเวลเก็บเวลฟาร์มฟาร์ม ต้องได้เห็นหรอวะวันเนี้ย จริงรับเต็มรับเต็ม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะตายได้นะเนี่ยโซโล่เนี่ย ขออนุญาตเล็งคาเฟ่ครับ เดี๋ยวเวลาหารักแท้ น่าจะคาเฟ่ตายนะช็อตเนี้ยควรจะตายมากๆเฮ้ยฟิกเล่นเหรอวะ ตามเฮ้ยใครมาเฮ้ยพี่เจโชโอ้โห ผมตาม ผมคว้างอยู่ผมตามอีกผมคว้างอีก ผมแดชผมคว้างอีก ให้ดิดิ่งด้อยโฮผมเอาสแต็กผมคว้างอยู่ผมปาอีกชิบหายแล้วจะตายกันหมดแล้วครับทีมเรา อิฟอิฟยังไม่ได้ไฮไลท์หาไฮไลท์ให้ด้วยเหรอโอเคจัดไปครับพี่ชายผม จ้าเอ๋เบเบมาดิคว้างอีก ผมคว้างอีก ผมคว้างอยู่ ผมโอ้ชิบหายแล้วเชโอ้โอ้ใจเย็นน้อง มาดิ นี่ไงล่ะยำกระหม่อมโอ้โหหายเลย นิ่งจัด โอเค โดเรียสิบห้าเฮโน่สิบห้ามันจะมีภาพแห่งความประทับใจไปนะ ไปอีก ไปต่อ ทิ้งเงาใกล้ๆย้อนเวลา ฮึบมา กดวีย้อนเวลาหยุดเวลาเรียบร้อยครับผมหยุดเวลาใส่ทีมตัวเองสามตัวอุ้ยนานนานนานโอเคได้เห็นภาพประทับใจนะครับ
combo สุดยอด combo จะมาแล้วหยุดเวลาแล้วหยุดเพื่อนด้วย ได้ได้ไฮไลท์แล้วกินได้
ไม่รู้ว่าประทับใจหรือเปล่าแต่ที่แน่ทีมกูแตกแล้ว แม่งหยุดยันทีมตัวเองอันนี้ไม่ดีเลยนะหยุดแต่ฝั่งตรงข้ามก็พอแล้ว หยุดทีมตัวเองด้วยนี่สยองจัดโอเคสวยครับสีตบดีจัด ปัดด้วยโอ้โหเหตุเกิดจากการหยุดเวลาตามหารักแท้รักแร้รักแท้หรือรักแท้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเพื่อนหนีให้รอดนะ ไม่มีเวฟไม่มีเวฟถึงตายก็ไม่เสียหายผมหยุดเวลาทีมตัวเองว่ะพี่ <laughs> พี่ก็ทำมาเกมเมื่อกี้ เอาละครับเรามาหยุดเวลาอีกรอบกันดีกว่านะครับไฟสุดท้ายนี้ <laughs> เราหยุดไปเมื่อกี้อีกทีนึงผมว่าผมจบน่าจะเอ็นอะ เอาคาเฟ่เจ็บแล้วล่ะ ย้อนเวลาโอเคเอ้ยเดี๋ยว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 กูหยุดตรงนี้เลยละกันแวบ เย็ดเคหยุดเวลาหยุดเวลาเอาหยุดได้ยันเซฟิตเลยเหี้ยเหยียบไม่ออก
มาแล้วมาแล้ว หมุนทวนหมุนทวนอีกแล้วไอ้กิจมันหมุนอีกแล้ว กิจมันหมุนอีกแล้ว
ไหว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 เอ้าทำไม Elandorr แปลกๆอย่าคว้างอยู่อย่าคว้างอยู่พี่คว้างอยู่น้องพี่คว้างอยู่ พี่คว้างอยู่ พี่คว้างอยู่ พี่โอ้โหติดโล่โอ้โหวิกไม่ได้กดโอเคหมดตี้ห้าคน เอาจริงนะผมว่ามันติ๊งต้องไปไหนวะหยุดเวลาทีมตัวเองเนี่ยแม่งทำทีมแพ้แล้วเนี่ยผมหยุดเตฟิตช่วยพี่เจนะไม่งั้นพี่ตาย <laughs> เปิดแล้วยังยัง ฟอร์เรนตัวนี้มันอยากโดนหยุดเวลามากกว่าวะฮะย้อนกลับมาแล้วหนึ่งทีเอามาดิกูหยุดจริงนะเว้ยตรงเนี้ยมาดิหยุดสองหยุดสองหยุดสองหยุดได้ยันฟอร์เรนน่ะเอาดิเอามันน้องเอาไอ้นี่มันโตโร่ดีกว่าเอาเอาวิกวิกเลยวิกเลยวิกคือวิกคือช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูโดนลำเอามาดิ florentino เนี่ยหนึ่งศูนย์เอาพี่เจกูหลับไปแล้วเอายังไงล่ะตรงนี้คว้างอยู่ครับผมแบะเข้าไปยังไม่ตายครับเซฟิตเข้าหลังยังไงดีจ๊ะยังไงดีครับคาเฟนี่หลับครับผมช็อตนี้ลุกขึ้นมาเอาไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหแล้วผักสวยจัดมาเลย คว้างอีก แล้วกูคว้างอีก ปิดคลิปได้สวยใช่เหรอวะพี่อันนั้นเรียกว่าสวยแล้วเหรอ โอ้ยกูจะไล่โตโร่ยังไงวะเนี่ยคว้างอืมอืม นี่ไงเอ้าไม่โดน โอ้รอด้วยพี่ชายผมเอาโดนคลิปตีตาย อย่าน้องอย่าหนีโอ้ยวัวตัวนี้มันถึกจังวะ โอเคโอเคโอเค โอ้ย้อนเวลาตามหารักแท้ โอติดโล โอพี่เจมาเอาพี่เจหลับ เอาแล้วกูทำไงอะ โอ้ยดิ่งดิ่งโดยโห คืนนี้ต้องรอดไปให้ได้โอเคไม่รอดตอนนี้เดินเช็คครับผม ว่างครับ แม่งยี่สิบสามนาทีคลิปถึกชิบหาย เอาสาหัสแล้วนั่นน่ะคาเฟนี่นั่นน่ะ มาแล้วพี่มาแล้วน้อง อยู่ไหนจ้าพี่เจ มีเกิดด้วย ใจเย็นครับพี่ชายผมพี่ชายผมจะซอยโอ้โหโดนแปะไปหนึ่งทีอย่างนี้อาจจะไม่ซอยต่อ หายดิ่งดิ่งย้อนเวลาโอ้โหไกลชิบหาย กูย้อนตรงนี้เลยละกันหยุดเวลาสองคนโอ้โหหยุดทีมตัวเองนี่แหละไอ้เหี้ยอ้าวหยุดเซฟิตอีกอ้าวโอ้โอ้เลิกเถอะแม่งเอ้ยหยุดเวลาอะไรวะเนี่ยแม่งโคตร โคตรทำพิษอ่ะ โอ้ฉีด เรียนตีแล้วนะผมเรียนตีแล้วนะพี่เจ อยากโดนผมหยุดเวลาหรือเปล่าล่ะ เบิร์สผมที ปัดผมแล้ว วิกย้อนเวลาฮึบกลับมาแล้วกูย้อนอีกทีตรงนี้น่าจะมีเกี้ยวยังไงเดียแม่งไม่มีใครเล่นเลยเกี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยหยุดเวลาแต่ว่าดีแลกกลางโลก กูหยุดทำไมเนี่ยช็อตเมื่อกี้ เหมือนจะสวยนะคือถ้ามันเป็นโคนอสนี่คือแบบ จี จี แล้วนะช็อตเมื่อกี้หยุดสามอะ รอหน่อยเว้ยรอหน่อยเว้ยปั๊ม damage อยู่เว้ยโอ้โหแปะอย่างนี้แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้ผมว่างแนวหลังครับพี่สวยครับผมน้อง สรุปเป็นพี่หรือเป็นน้องแล้วผมว่างต่อโอเค คาเฟ่หลับแล้วผมไปต่อแล้วผมย้อนผมย้อนเวลาเรียนติกุทีเรียนติกุทีกูจะช่วยพี่เจเรียนติกุทีเพื่อน เฮ้ยนี่ตุกหน่อยโอ้โห โอ้สามวิยี่สิบเจ็ดวิ ก็มันเฮ้ยทันปะวะ ย้อนเวลาหยุดเวลาพี่เจผมช่วยพี่แล้วเบิร์ดมาเลยพี่สุดจวัตอะ โอเค
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอบขอบใจกิบขอบใจขอบใจ ไอ้กิบทำอะไรเนี่ย กูจะบ้า กูจะบ้า
ว่ากูหลับ ยังไม่หลับ ยัง กูยังเขียง กูยังเขียงกูหนังสือเขียว สวยพี่ผมหยุดเวลาให้พี่เจฆ่าสจวต ผมมาแล้ว ผมกว้างอยู่ ผมมีเลือดโอ้โหปั๊ม damage ปั๊ม damage ย้อนเวลา ฮึบมา ต่อปะล่ะพี่เจอีกสักยกไหมครับพี่ชายผม หยุดเวลา โอ้โหคาเฟ่โดนหยุดไร้สัตว์แล้วกูทำไงอะโอ้โหกลางวงล้อมไงรออะไรอะปาร์ตี้อินเดอะโปเต้ ผมอุตส่าห์ช่วยพี่ไม่ให้โดนจบนะขอบใจเองมากนะยินดีครับผม เฮ้ยเฮียฟอเรนมันออกเคียวสี่อันอะไรวะนะมาเลยเพื่อนมาเลย ย้อนอีกรอบไง ยัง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 ดูเคียวผมด้วยจะตายได้ไงโอ้แม่งติดห้าอันเลยมั้งเนี่ย เอาคาเฟ่ตายเอาช็อตนี้แหละกูบอกเลยมา ย้อน ถึงเวลาเออเออ ทำไมกูย้อนไกลจังอะ What ไอ้เหี้ยไกลเกินพี่ชาย ขอ retake ได้ไหมพี่ชาย โอ้โหวันนี้ก็ลำจังเลยแค่เคียวหกอันเนี่ย โอ้โหแล้วตัวย้อนเวลากูตาย โอ้โหพี่เจ ไม่นะพี่ผมผมจะย้อนเวลาป้อมช่วยพี่ เฮ้ยอย่าทำพี่กูย้อนเวลาป้อม อ้าว ครับแล้วขอบคุณพี่เจครับแล้วก็น้องๆในตี้พี่เจแล้วก็น้องๆในทีมผมด้วยนะครับที่มาช่วยเสียเวลาในการรีวิว skin เฮโน่ในวัน
I have a pen pal I've never met.
นี้นะครับ เล่นอะไรกันด้วยเนี่ยแต่ละทนแต่ละทีม
Writes the full manuscript.
หัวจะปวดมาขายขำกันจัดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skin เฮโน่แล้วก็ Dolia combo กันนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เห็นตอนเลเวลสิบห้าทั้งคู่แล้วนะครับผมแต่ว่าทีมพี่เจก็ใจดีช่วยดึงเวลาให้นะฮะเลยทำให้เราได้เห็นภาพเอฟเฟกต์ต่างๆแบบครบถ้วนในคลิปนี้นะครับผมดำรง damage อะไรก็ไม่น่าสำคัญนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอทง item ก็ประมาณนี้นะฮะเฮ้ยแปดแปดแปดว่ะ เจ โอ พี แปดแปดแปดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสุดท้ายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้และช่องนี้ด้วยครับผมถ้าสุ่มกันได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบาย